ออกช่องเจ็ดหอบพอดีคำซบค่ายใหญ่ ล่าสุด ธงชัยประสงค์สันติ บั้นปลายหนีอยู่เรือนไทย หนึ่งร้อย ไร่กลางป่า ธงชัยประสงค์สันติ ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของผู้ชายคนนี้ เพราะธงชัยอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีแล้ว เริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นนักแสดงฝึกหัดของช่องสาม จนตอนนี้กลายเป็นผู้กำกับละครชื่อดัง ที่นักแสดงหลายคนอยากจะร่วมงานละครที่ผู้ชายคนนี้กำกับสักครั้งในชีวิตของการเป็นนักแสดง ก่อนหน้านี้ ธงชัยประสงค์สันติ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงานของตัวเองอีกครั้ง ซึ่งการย้ายจากช่องเจ็ดไปอยู่ช่องวันนั้นเป็นข่าวใหญ่ไม่น้อย พร้อมกับกระแสที่ถาโถมเข้ามา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ชีวิตของผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปอยู่ไม่น้อย เบื้องต้นขอบอกว่าเราไม่ได้มีปัญหากับทางช่องเลย เรารู้สึกขอบคุณทางช่องเจ็ดมาก ที่ให้โอกาสกับพอดีคำตั้งแต่ยุคคุณแดงสุรางค์เปรมปรี ถึงปัจจุบันเราถือว่าเราได้รับโอกาสที่มีเกียรติอย่างมาก ที่ได้ทำละคร เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องชื่นชมทีมของช่องเจ็ด เป็นทีมที่แข็งแรง และเป็นทีมที่เก่งมาก และผลักดันให้พอดีคำเดินทางมาได้ไกลมาก มันเป็นทั้งความรักความผูกพัน แต่วันใดวันหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มีรักก็ต้องมีจาก แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย เราจากกันด้วยดีครับ เราก็โดนว่าบ้างก็ไม่เป็นไร รับได้จะได้มีสติ บางทีคำหวานคำชม เราไปหลงกับมัน เราอาจจะไปง่ายกว่าปกติ มันก็ดีจะได้สมดุลกัน แต่ผมรักแฟนๆมาก เพราะว่าผมมาจากตัวเล็กๆ ไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนเข้าใจ รักในความเป็นพอดีคำ รักในการเป็นครอบครัวธงชัย เราดีใจมาก สิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมมันยากยิ่งกว่าสิ่งที่ผมอยู่ณตอนนี้ ผมต้องไปต่อสู้อีก ตอนนี้ผมเหมือนครูบ้านนอกที่ย้ายไปอยู่ในเมือง แล้วต้องไปเจอเด็กอินเตอร์ มันต้องเป็นแบบนั้น ไม่งั้นบริษัทผมหาย ผมก็ต้องต่อสู้เพื่อให้งานขยายออกไปให้ได้เยอะ พอถึงจุดจุดหนึ่ง ทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน ผมอยากให้มองภาพรวมของวงการบันเทิงว่าตอนนี้มันเป็นยังไง ทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันคือการเปิดใจที่จะเรียนรู้ เราไม่ฉลาด เรามีความเรียนรู้และใฝ่ดี มุ่งมั่นให้งานมันเสร็จ เราอยู่กับงาน เราไม่ได้อยู่กับตัวเอง เราทุ่มทั้งหมดไปที่งานมันก็เลยสนุกมาก พูดถึงเรื่องนี้ไปและยิ้มไปด้วยกับโอกาสที่ได้รับมาเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันก็ไม่อยากให้ทุกคนมองที่ตัวเอง อยากให้ติที่งานมากกว่า มันจะยิ่งทำให้เราแข็งแรงขึ้น พัฒนาขึ้น ตรงไหนที่ไม่ดีก็ปรับ อันไหนที่ดีก็เป็นกำลังใจให้เดินต่อไป